ปิดตำนานหญิงลีแห่งเมืองทิพย์ค่ะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ออกมาไลฟ์เดือดทั้งต่อว่าตัดพ้อชีวิตในทำนองว่าสร้างความสุขให้ทุกคน แต่ทำไมทุกครั้งที่ไลฟ์ต้องมีคนมาว่าแรงๆ ประณาม ถามเมื่อไรจะไปจากโลกนี้สักทีแหมงานนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างมากมายนะคะ ล่าสุดมีการไลฟ์ในเนื้อหาว่ามึงเอาอะไรมาพูด เอาอะไรมาตัดสิน อุตส่าห์ทำให้ทุกคนมีความสุขในแบบฉบับที่เราเป็น ในแบบฉบับที่เราอยากให้เป็น อยากให้คนที่เขาเครียดๆที่เป็นซึมเศร้ามาดูแล้วแบบว่าได้ผ่อนคลาย แต่ไม่ใช่มาซ้ำเติมกัน ไม่ใช่มาประณามชีวิตเรา แล้วพอมาเปิดไลฟ์ทุกครั้ง เอาละเมื่อไหร่จะไปจากโลกนี้บ้าง แบบโน้นแบบนี้นะคะ ว่าเราคำเสียหายบ่อยๆ โดยภายหลังจากที่มีคลิปไลฟ์เป็นการเตือนหญิงลีหรือพระมหาเทวีแห่งเมืองทิพย์ออกไปนั้น ทางเพจของวีนก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งในการโพสต์ข้อความว่าปิดตำนานวีนแรงมากเมืองทิพย์เกิดอะไรขึ้นงานนี้เจ้าตัวเองนะคะก็ออกมาอัปเดตมาขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ดีค่ะ ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เราได้นำมาฝากกัน จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ